วันนี้ CBP World พร้อมแล้วที่จะนำทุกท่าน สู่ความสำเร็จที่เราสามารถกำหนดได้
ระบบของเราที่เพียบพร้อม สามารถที่จะตอบโจทย์ตอบคำถามทุกท่านที่มีความฝันที่กำลังมองหาสิ่งที่ดีกว่า
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมธุรกิจระบบเครือข่ายของบริษัท CBP World
เรามีทีมงานสนับสนุนนะครับที่เป็นมืออาชีพ
ผมยังรับราชการ แต่ก็สามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับมงกุฎเพชร
เป็นบริษัทที่ตั้งมา ยี่สิบ กว่าปี การันตีได้ความมั่นคงนะที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีทีมงานดี พร้อมกับแผนการตลาดที่สุดยอดมากครับ
ไม่ต้องคิดไม่ต้องถามทำตามลูกเดียวที่ CBP World ภายในปีนี้คุณรวยแน่นอนครับ
ขอเชิญทุกท่านมาสร้างความสำเร็จและความร่ำรวยกับพวกเรานะครับ
ท่านไหนที่อยากจะรวยกับระบบเครือข่ายนะคะ
ในยุคแห่งการแข่งขัน อยากจะเชิญชวนพี่น้อง
เป็นโอกาสดีของนักธุรกิจหน้าใหม่
มาร่วมสร้างความสำเร็จกับเรา CBP World